ต่อกันเลยค่ะ ข้อที่ 9 นะคะ ปี NT 2556 ค่ะ เขาให้ภาพมากำหนดให้มะม่วงหนัก 5 ขีด 1 ลูกหนัก 5 ขีด แล้วก็ฝรั่งเนาะหนัก 200 กรัม จะต้องเพิ่มฝรั่งจำนวนกี่ผล ถึงตาชั่งในรูปถึงจะเท่ากันนะคะ ตาชั่งรูปที่ 2 จึงแสดงน้ำหนักเท่ากับตาชั่งรูปที่ 1 ค่ะ เรามาดูตาชั่ง รูปที่ 1 นะคะ 2 กิโลเนาะเห็นไหมคะ รูปที่ 2 1 กิโล ทำยังไงคะ ดูข้อกำหนดของเขาค่ะ หนัก 5 ขีด 1 ลูกนี่หนัก 5 ขีด 5 ขีด 5 ขีด มันมีอยู่ 4 ลูกใช่ไหมคะ แสดงว่าลูกละ 5 ขีด ทีนี้มาดู ฝรั่งค่ะ 1 ลูกหนัก 200 กรัม 200 กรัม ถ้าคิดเป็นขีดก็คือ 2 ขีดใช่ไหมคะ2 ขีด แสดงว่า ลูกหนึ่ง2 ขีด 2 ขีด 2 ขีด รวมแล้วมันได้เท่าไหร่เอง มันได้แค่ 10 ขีดใช่ไหมคะ 10 ขีดหรือ 1 กิโลกรัม ใช่ไหมคะ เขาถามนักเรียนว่าทำยังไงรูปที่ 2 จะต้องเพิ่มฝรั่งอีกกี่ลูกถึงจะได้ เท่ากับ 2 กิโลกรัม นะคะ ตอนนี้มันมีแล้ว 5 ลูกค่ะนักเรียนได้ 1 กิโลกรัม เพราะฉะนั้นต้องเพิ่มอีกกี่กิโลกรัมคะถึงจะได้ อีกกี่ลูกคะถึงจะได้เนาะแสดงว่าต้องเพิ่มอีก 1 2 3 4 และ 5 ค่ะ ใช่ไหมคะ ถึงจะได้เท่ากับ 2 กิโลกรัมค่ะคำตอบคือข้อ 3 ค่ะ ข้อนี้เคยพานักเรียนทำแล้วนะจำได้ไหมคะ โอเคค่ะ ต่อไป ข้อที่ 10 ค่ะ ดูข้อที่ 10 กันเลยเนาะข้อสุดท้ายสำหรับวันนี้ค่ะ หมายเลข 1 และหมายเลข 2 ควรใช้หน่วยใดมาดูค่ะ อันนี้เขาเรียกคอลัมน์เนาะคอลัมน์นี้อายุคอลัมน์นี้เป็นเด็กชายคอลัมน์นี้เป็นเด็กหญิงค่ะ เด็กหญิงนี่คือหมายเลข 1 23 แล้วก็หมายเลข 2 เขาเลยถามนักเรียนว่าหมายเลข 1 ก็คือตรงนี้ค่ะนักเรียนคำถามง่ายมากเนาะกับหมายเลข2เนี่ยค่ะ1กับ2ควรใช้หน่วยใดค่ะ เป็นการวัดความสูงกับน้ำหนัก ถ้าน้ำหนักควรใช้อะไรคะ กิโลกรัมใช่ไหมคะกิโลกรัมนะคะหรือย่อ กกนะคะกิโลกรัมค่ะ ส่วนสูงใช้อะไรคะ เซนติเมตรค่ะ ใช่ไหมคะข้อไหนถูกคะ กิโลกรัมและเซนติเมตรค่ะ น้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะ และส่วนสูงใช้ เป็นหน่วยเซนติเมตรค่ะสำหรับข้อ 9 และข้อ 10 ค่ะ